ป๋าเทพ อำลาวงการถาวร ประกาศลดราคาขายที่ดิน ปลดหนี้ ยกวัวควายถวายวัด ต้องบอกว่าล่าสุด ป๋าเทพ โพธิ์งามนั้นก็ได้อำลาวงการอย่างถาวร ล่าสุดมาออกรายการอัปเดตชีวิตในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ประกาศลดราคาขายที่ดินปลดหนี้ ยกวัวควายถวายวัด เชื่อว่าหลายคนคงรู้จักกันเป็นอย่างดีสำหรับป๋าเทพ โพธิ์งาม หัวหน้าคณะโพงามในอดีต มีความสามารถหลายอย่าง เคยแสดงภาพยนตร์หลายเรื่อง และยังเป็นผู้กำกับและเขียนบทภาพยนตร์อีกด้วยและล่าสุดป๋าเทพ โพธิ์งาม ตลกรุ่นใหญ่นั้นก็ได้อำลาวงการอย่างถาวร ล่าสุดมาออกรายการโต๊ะหนูแหม่ม อัปเดตชีวิตในวัย เจ็ดสิบสี่ ปี ประกาศลดราคาขายที่ดินปลดหนี้ ยกวัวควายถวายวัด หลังตกเป็นข่าวใหญ่ ประกาศขายที่ดิน สิบสาม ไร่ มูลค่ากว่า สิบ ล้าน และข่าวลือย้ายสำมะโนครัวประชากรไปใช้ชีวิตที่ประเทศลาวถามว่าตอนนี้สุขภาพร่างกายป๋าเทพเป็นอย่างไรบ้าง ป๋าเทพตอบว่าตอนนี้ เจ็ดสิบสี่ แล้ว ก็มีอิดอิดออดออด เสียงไม่ค่อยมี จุ๋มภัสราวัลย์ซึ่งเป็นภรรยาได้บอกว่า แบบนี้เขาเรียกว่าข้ามวัย เด็กๆหนุ่มๆอาจจะเรียกว่าเสียงแตก แต่ป๋าอาจจะข้ามวัยไปคนแก่อะ แต่ถ้าเราช่วยกันดูแล ป๋าแอคทีฟหน่อย มันก็จะกลับมาเป็นเหมือนเดิม แต่จะปล่อยไม่ได้ ถ้าปล่อยมันก็จะงอมไปเลยถามว่าอาการมันเป็นยังไงสำหรับในคนวัยนี้ จุ๋มภัสราวัลย์ได้บอกว่าช่วงนี้ป๋าเทพนอนไม่ค่อยหลับ คิดว่าอกหักจากเรื่องวัวเรื่องควายหมาแมว สัตว์ที่เลี้ยงไว้เรียกว่าเป็นสวนสัตว์เลย ตอนนี้ก็ตายไปเยอะเลย ที่ป๋าเสียใจเลยก็คือ วัวควายเราถวายให้วัดไปเยอะเลย ประมาณ สามสิบ กว่าตัว คือที่ต้องไปถวายวัด คือป๋าไม่รับงานแล้ว เราดูแลไม่ไหวก็เลยไปถวายวัด มันใช้กำลังเงินเยอะด้วยต้องใช้ซื้อหญ้ายาเวลาที่มันป่วย ป่วยมากกว่าคนอีกนะ ถามว่าเบรกงานในวงการมาทำขนมเปี๊ยะ ตอนนี้กิจการเป็นอย่างไรบ้าง จุ๋มภัสราวัลย์ได้เล่าว่า ตอนนี้ทำมาได้ เจ็ดแปด ปี พี่ก็ออกมาขายกับป๋านี่แหละ ขายตามงานตามต่างจังหวัด แต่ตอนนี้ไม่ได้ขายดีเหมือนแต่ก่อน มันจะแปลกมาก ถ้าคนเห็นหน้าป๋า เวลาไปขายถ้าไม่มีป๋า ป๋าไม่เข้าห้องน้ำคนก็หาย พอป๋ากลับมาคนก็เฮ ตอนนี้ก็ส่งต่อให้ลูกสาวกับลูกเขยดูแลออนไลน์เป็นหลัก ยอดมันเป็นช่วงๆ ช่วงหนึ่งขายดี ช่วงเทศกาลขายดี ป๋าเทพบอกว่าหน้าตรุษจีนปีใหม่จะขายดีหน่อย ช่วงนี้ก็ได้แต่เด็กๆแถวบ้านมาช่วยหน่อย ถามว่าเรื่องประกาศขายที่ดิน ดราม่าเยอะมากว่าหนี้เยอะ จุ๋มภัสราวัลย์ได้เล่าว่าเราอยากขายเพราะไม่อยากเป็นหนี้ เพราะว่าป๋าไม่รับงานแล้ว ถ้าขายได้ก็คงไปซื้อที่อยู่ใหม่ เอาเล็กๆก็พอ เพราะตรงนี้มันเยอะมาก สิบสาม ไร่ ป๋าเทพได้เล่าว่าทุกวันนี้ยังขายไม่ได้เลย ไม่ได้ไปอยู่ลาวตามข่าว คือตอนนั้นเพื่อนมันชวนให้ไปดู มันมีที่ สองพัน กว่าไร่ แต่ไปดูแล้วกฎหมายอะไรมันยาก มันไม่เอื้ออำนวย จุ๋มภัสราวัลย์เล่าต่ออีกว่า ตอนแรกป๋าตั้งใจจะขาย สิบ กว่าล้าน แต่ว่ามันไม่ได้แล้ว ป๋าเทพจึงบอกว่า ตอนนี้อยากขาย เจ็ดแปด ล้าน สนใจก็โทรมาคุยกันได้เลย